น้องฟอย
นี่คือเรานอนตรงนี้เหรอ
ฮะ
เรานอนกลางตรงนี้เหรอ
นี่
ตรงนี้เหรอ
ผมเนรมิตสถานที่นี้ขึ้นมานะครับผมคือจริงๆแล้ว
ครับ
เรามี2สาขาและสาขาแรกเนี่ยอยู่ริมน้ำ
อืม
อันเนี้ยเป็นแคมป์ที่2ของเรา
ครับ
คือเราเนี่ยต้องการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่แตกต่างจากแคมป์หนึ่ง
สบายสบาย ครับ อ่า
แคมป์หนึ่งของเราเนี่ยนอนเป็นเต็นท์แต่ของเราอันเนี้ยเราจะได้นอนในรถบ้าน
ครับ
ที่เป็นรถ Airstream แล้วก็ได้มีประสบการณ์เดี๋ยวต้องพูด2รอบอะขอพูดรอบเดียวได้ไหม
ได้สิ
เดี๋ยวโทรไปตามแขกรับเชิญพิเศษของผมก่อนวันนี้ผมนัดเขาแล้ว
มาหรือยังฮะมาหรือยัง มาหรือยังฮะ
นั่นไงผมเห็นรถเขาแล้ว เขาก็เป็นสายแลนเหมือนกันโอ้โหควันขโมงหมดเลยดูดิ
โหนี่ ลุยฝุ่นมาเลยอะ
ลุยฝุ่นมาเลยอะ อ้าว
โอ้เฮ้ยลีสวัสดี
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้ยไม่เจอนานฟอยสวัสดี
คุณโ
สวัสดีครับ
จ้า ไม่เจอกันนาน
ดมปกรณ์ลำ
จริงๆนะ
เพื่อนรัก
สวัสดีผู้ชมก่อนเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Defender Glamping Experience 2 ไปดูในแคมป์กันก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าโปรแกรมของเราจะทำอะไรบ้าง
Defender Glamping Experience 2 นะครับ เป็น private camp นอนรถบ้าน Airstream ท่ามกลางบรรยากาศของทุ่งหญ้าและภูเขา และถ้าเกิดว่าได้มาในช่วงฤดูหนาวนะครับ จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นสบายในแคมป์สไตล์วินเทจครับ ที่เมื่อใครได้มาสัมผัสก็รับรองเลยนะครับว่าต้องติดใจอยากกลับมาอีกอย่างแน่นอนครับ
วันนี้เราอาจจะไม่ได้ไปลุยที่ไหนเราอยากจะให้ enjoy กับแคมป์ตรงนี้
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวโดมก็ทำอาหารด้วยแล้วเดี๋ยวที่แคมป์ก็จะเตรียมอาหารมาให้ด้วย
เยี่ยมเลย
แล้วพรุ่งนี้ทั้งวันเนี่ยจะเป็นโปรแกรมของการไปลุย
ได้ผมฝากชีวิตไว้กับคุณแล้วครับคุณภูริและคุณฟรอย
ดีไหม ได้เลยฮะงั้นตามสบายเลยนะครับเต็มที่
ได้เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์มาทำอาหารกัน
ชิลๆกันเลยนะฮะเราก็ไปชิลของเราบ้างเพราะเราเหนื่อยมามากแล้วน้อง
นะฮะ
เชฟครับเสร็จหรือยังครับหิวแล้ว
เชฟกระทะเหล็ก
โอ้ยเพิ่งเริ่มเลยครับผม
เชฟกระทะเหล็กจะทำอะไรครับวันนี้
อันนี้ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กนี่เชฟกระทะหล่อ
วันนี้เราทำ โอ้ยแหมแจ๋วมาก
เฮ้ย
นะฮะ
เมนูอะไรวันนี้เมนูอะไร
ทาโก้บีเรีย
ทาโก้บีเรีย
เนี่ยก็เป็นทาโก้เนื้อฮะแบบเป็นทาโก้แบบแนว
นี่ เนื้อ
street หน่อยอะไรเงี้ย
เวลาที่คุณไปแคมป์กันนี่คุณก็ทำอาหารกัน2คนอย่างนี้หรอหรือว่าไงส่วนใหญ่
ครับ ใช่แล้วก็งงเงงกันอย่างเงี้ยผมว่าเสน่ห์จริงๆแคมป์มันทำอะไรอ่ะเสพบรรยากาศใช่ไหมครับ
เหรอ เสพบรรยากาศธรรมชาติอากาศดีๆไปแคมป์กันบ่อยไหมปีหนึ่งอ่ะ
ใช่ บ่อยไหมลูกบ่อยเหมือนกันนะ
เคยเห็นมีช่วงหนึ่งมีรถบ้านเลยใช่ป่ะ
บ่อยนะ ใช่ลิมันเริ่มจากอันนั้นเลยมันเริ่มจากอันนั้นเลยคือจริงๆต้องอย่างนี้ต้องบอกว่ามันเริ่มจากไปปั่นจักรยานคือตอนแรกอ่ะคนอาจจะคุ้นหน้านะครับว่าผมปั่นจักรยานแต่ตอนแรกผมปั่นเสือหมอบแล้วอยู่ดีๆก็มีคนชวนเข้าวงการเสสือภูเขา
อ๋อ อ่าฮะ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเสือภูเขามันก็ต้องไปปั่นที่ trail ที่ภูเขาไปที6
ภูเขา
ชั่วโมง8 ชั่วโมงเริ่มมีการเอาอาหารเข้าไปกิน
อ่า
พอดีเฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ยนอนตรงนี้เลยก็ดีสินะอะไรเงี้ย
เนาะ ใช่มันเริ่มจากตรงนั้นตอนแรกก็เต็นท์หลังๆก็เลยเริ่มเข้าวงการในรถไอ้คาราวานรถ camper ใช่ครับ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ก็คือมาติดเต็นท์หลังคารถคันนี้ได้นอนยัง
ใช่ ติดเต็นท์หลังคาคันนี้ไอ้ดิสโก้3นอนไปแล้วฮะอันนี้
ค่ำคืนนี้ครับ คุณโดมมีเมนูสไตล์แคมป์เป็นสเต็กสูตรเด็ดจาก Easy Grill มาให้คุณภูริและคุณฟลอยได้ทานกันด้วยนะครับ จะน่าทานขนาดไหนตามไป grill ด้วยกันเลยครับ
โอ้โห เชฟเสร็จแล้ว
<laughs> ครับ
คือจริงๆแล้ว
จริงๆมีอีกเมนูหนึ่งแต่ยังอยู่ในหม้ออยู่ยังรอก่อนเราทานกันก่อน
ยังมีอีกเหรอ เดี๋ยวรอก่อนอัน นี้คือที่บอกที่แบบขายดีมากใช่ป่ะ
ใช่ครับอันนี้ที่ใช่อันนี้คือเมนูที่ best seller เลยครับสองอันนี้
โอเคอันนี้เป็นริบซี่โครงใช่ไหมครับ
เป็น rib เราเรียก giant rib เพราะว่าที่อื่นมันอาจจะเป็น baby back rib ใช่ไหมฮะมันจะเป็นครึ่งเดียวแบบนี้แต่นี้เราจะตัดเป็นเหมือนเขาเรียก Louisiana cut อ่ะคือตัดทั้งฟูทั้งส่วนโค้งและส่วนยาวเลยใช่ครับมัน
โอ้
cut อีกแบบหนึ่ง
แล้วก็เป็นเนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อ Argentinian คนไทยอาจจะไม่คุ้นเพราะว่าเขาจะมีหนุบหนับหนุบหนับเล่นฟันหน่อย
คือถ้ามาที่แคมป์ของเราปกติไม่ได้มีคุณโดมมาทำให้นะครับไม่ต้องมา expect ว่าคุณโดมจะมาทำให้นะแต่ว่าเรามีอาหารของเราด้วย
ฮะ
ซึ่งอาหารของเราเนี่ยก็จะเป็นอาหารไทยแล้วก็ฟิวชั่นกับอาหารกะเหรี่ยงเพราะว่าในพื้นที่ตรงเนี้ยมันคนพื้นถิ่นคือชาวกะเหรี่ยงฉะนั้นเราจะเลือกอาหารที่อร่อยของเขามาอย่างอันเนี้ยไก่อันนี้อร่อยมาก
โอ้โห ใช่ชาวกะเหรี่ยงเนาะ ดูน่าทานมาก
เป็ดมีเป็นอีกหลายๆเมนูซึ่งเป็นอาหารที่ค่อนข้างหลากหลายเดี๋ยววันนี้เรามากินกันให้เต็มอิ่มแต่ขอชิมเมนูของคุณโดมก่อนดีกว่า
โอ้ thank you เลยเป็นเกียรติมากเลยเดี๋ยวตัดให้คุณภูริเขาหน่อย
มา อันนี้คือเหมาะกับอาหารแคมป์มากเลยอ่ะ
โอเคครับพี่ไปครับผมพี่ฟอยครับขออนุญาตฮะ
โอเค นอนหลับสบายไหมครับเมื่อคืนพวกคุณ
ดีนะครับเงียบชอบมากครับ
สบายจนผมตื่นมาวิ่งอ่ะ
โอ้โห
แล้วบรรยากาศรอบๆนี้ใครชอบวิ่งแบบ trail เล็กๆนะ 5โล 10 โลนี่สบายๆเลย
โอ้ยเหมาะมากใช่ใช่
หมอกสวยไหมตอนเช้าคุณพลอย
เหมือนวิ่งทะลุหมอกอะพี่
โอ้ยหมอกแน่นมากมองไม่เห็นเลยอ่ะทางอ่ะใช่ฮะ
โอ้โหบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดของคนที่มาพัก
ครับ
Defender Glamping Experience คือคุณจะได้ Test Drive นี่
แบบไม่เหมือนอยู่ในป่าเลย
ด้วยความที่ถนนมันแคบเราก็เลยรู้สึกว่าเร็วคุณโดมเป็นไงชอบไหม
happy มากดีมากครับ
เส้นทางวันนี้
ครับ
มันเป็นไอ้
เราคุยกันอย่างนี้เลยเหรอครับคุณลิ
ที่พามาเนี่ยมันเป็นเส้นทางป่าแต่เดี๋ยวจะมีเวลาคุณถ่ายแบบตรงนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพาขึ้นยอดเขาแล้ว
อือหือ
จะได้มี feel แบบในป่าบ้างร่มรื่น
ใช่
โอ้ยน่าสนใจ
ไปยอดเขาบ้าง
ใช่
มาก
แล้วลูกค้าทุกคนที่มาก็ต้องได้ปีนรถถ่ายรูปแบบนี้ คือทุกคนมันต้องปีน
โอ้โหงี้ทุกคนได้รูปกลับไปแน่นอน
ไฮไลท์เลยนะฮะ
ต้องมีรูปสวย
เส้นทางขับขี่ในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ขับรถได้สนุกของอำเภอสวนผึ้งเลยแหละครับ จะสนุกและโหดมันและหาขนาดไหนตามชาวแก๊งไปลุยพร้อมๆกันครับ
เฮ้ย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 ไปได้เหรอ
นานครับ
ทางไหนอะ
ไปเอาตามรอยล้อไป
เฮ้ย
ตามรอยล้อไปตามรอยล้อไปค่อยๆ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 ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้น rock crawler เลยขวาไปเลยขวาไปเลยเบาๆขวาไป
เฮ้ยไม่ทำอะไรเลยแต่อย่างเดียวคันเร่ง
ใช่
ชิว
ชิว
รถมันดีว่ะ
มาเลย สวนผึ้งมันดีอย่างคือมันไม่ใช่แค่ว่ามีป่าอย่างเดียวมันยังมีภูเขาให้ขึ้นมาอะไรคนที่ชอบขับรถออฟโรดมันก็ได้ขึ้นมาดูวิวปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยใช่คือ
ยัง firm เนาะธรรมชาติยัง firm อยู่คุณได้ขับแน่คุณได้ปิกนิกแน่
ใช่แล้วก็ได้มีประสบการณ์ที่เป็นแบบ
โอเค
glamping อ่ะเป็นไงคุณ happy นะทริปนี้
สวยงาม happy มากครับคุณเละเป็นไง
เดี๋ยวเรากลับไปแล้วเราไปที่แคมป์เราปิด
ปิดเทปกันตรงนั้นโอ้ยไปไปไป
job ปิดเทปกันตรงนั้นดีกว่า เดี๋ยวเราลงจากที่นี่ก่อนครับไป
ไปไปไป
โอ้โห ฟินนะ
ฟินฟิน
ได้ขับรถ ได้นอนแบบชิลๆ
ฟินมาก ใช่ใช่
ให้คุณบีฝากคอนเซปต์มันเป็นที่มาที่ไปยังไง
คือคอนเซปต์เราก็พยายามจะเปลี่ยนจากสาขาหนึ่ง
อ่า
นะครับสาขาหนึ่งเนี่ย แขกที่มาพักเนี่ยจะได้อยู่ข้างๆริมทาง
ครับ
แล้วก็นอนเป็นเต็นท์แต่ว่าสาขา2ของเราเนี่ยเราก็มองว่าเอ๊ะน่าจะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆก็เลยเป็นคอนเซปต์นอนรถบ้านความสบายมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นครับวิวเรามองไปสุดสายตาไม่มีใครมีความ private มากๆเหมือนเสมือนทุ่งหญ้าเป็นของเรา
โอเค EP นี้ก็สนุกมากขอบคุณน้องฟลอยมากนะครับที่มาเป็นฟลอยบางกะมากับพี่ถึง2
ครับ
EP ด้วยกันนะฮะ
อยากมานอนสบายๆไงก็เลยขออยู่ที่นี่ต่อ
คุณโดมเป็นไงบ้างครับประสบการณ์ทริปนี้ของเรา
happy มากครับก็
happy ไหม
ได้ camping ได้ลองรถที่ตัวเองอยากลองขึ้น trail ทดสอบสมรรถนะ ต้องขอบคุณทาง Land Rover Thailand ด้วยใช่ครับ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณท่านลูกค้าทั้งสองคนท่านเจ้าของรถ Land Rover ทั้งสองคนด้วยครับที่มาร่วม
<laughs> เป็นท่านลูกค้าแล้ว
โอ้ครับครับเป็นเกียรติครับพี่
สนุกกับเรา
ยินดีฮะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่โดมกับน้องเมทัลมากๆนะ
ขอบคุณ ยินดีมากเลยครับ Viewfinder
ขอบคุณครับ
ครับ คุณฟอย
ภูริขอบคุณฟ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลอยด้วยครับ
สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
สวัสดีครับ
ครับ